สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม Glimpse และผองเพื่อนนะคะ ในวันนี้เราจะมาแสดงมารยาทในการรับชมภาพยนตร์ค่ะ
ครับผมก็ปัจจุบันนะครับเราถือได้ว่าการชมภาพยนตร์นะครับก็เป็นวิธีการหาความสุขอย่างหนึ่งนะครับผมผ่อนคลายความเครียดด้วยนะครับอืม
ใช่ค่ะในสังคมปัจจุบันก็มีความเครียดมากมายนะคะ และการรับชมภาพยนตร์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการระบายความเครียดหรือว่าผ่อนคลายด้วยนะคะ
อืมครับผมแต่ก็มีบุคคลบางกลุ่มนะครับที่เขาเรียกว่ามาทำลายสิทธิของผู้อื่นนะครับผมนะในการรับชม
อืมใช่ค่ะรบกวนเนาะค่ะ
ครับผมนะครับเอารัดเอาเปรียบนะครับซึ่งเราก็สามารถพบเห็นเหตุการณ์เนี้ยได้ก็ค่อนข้างบ่อยครั้งนะครับอืม นะครับก็แสดงให้เห็นว่าเนี่ยควรมีการส่งเสริมนะครับเกี่ยวกับมารยาทในการรับชมภาพยนตร์นะครับ
ใช่ค่ะควรเป็นสิ่งที่มีการส่งเสริมไว้นะคะ
ครับผมซึ่งมารยาทในการรับชมภาพยนตร์นั้นมีดังต่อไปนี้ครับ พึงงดใช้โทรศัพท์มือถือในโรงภาพยนตร์ครับ ก็ดูจะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าพบได้บ่อยนะครับผมอืม
ใช่ค่ะพบได้บ่อยเหมือนกัน
เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเราก็มีเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยครับผมได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับใครๆก็พก บี บี นะครับ Android หรือว่า iPhone นะครับหรือแม้แต่ Nokia นะครับก็ยังพกกันอยู่ด้วยนะครับอืมนะ นะครับหลายคนก็เอาแต่นั่งแชทนะนั่งเมาส์นะครับจะกวนคนอื่นก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สนใจคนอื่นเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ
นะครับผมรวมถึงแสงของมือถือนะครับก็เขาเรียกว่าแยงตาผู้คนด้วยเนาะอืมนะครับผม
ใช่ค่ะยิ่งโรงหนังมืดๆด้วย
ใช่ครับไม่ควรจะเปิดทิ้งเอาไว้ด้วยนะครับ
เจ้าของที่นี่รู้จักวิชาค่ายกลห้าธาตุระวังตัวด้วยนะ
แต่เจ้าก็บอกทางเดินได้ถูกต้องอะเจ้าก็ต้องเก่งกว่าสิ
<laughs> ความสามารถพิเศษของคนเกาะดอกท้อน่ะ
เร็วเข้าตรงนั้นเร็ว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 
อาการนางมีต้วนอ๋องคนเดียวที่ช่วยได้ คนคนนั้นอย่าว่าแต่คนลำบากเลย ต่อให้ใกล้ตายเขาก็ยังไม่ช่วย
ราชันตัดสินต้องไม่ใช่คนแบบนั้นแน่
เพียงแต่เจ้ายังไม่ทันได้พบต้วนอ๋อง ก็ต้องตายเพราะประมงชาวสวนเจ้ายังไม่ทันเจ้ายังไม่ทันเจ้ายังไม่ทัน
ไม่ควรรับประทานอาหารในโรงหนังที่ทำให้เกิดเสียงรบกวนครับ การรับประทานอาหารในโรงภาพยนตร์นั้นนะครับนอกจากจะเกิดกลิ่นนะครับที่ไม่พึงประสงค์แล้วยังเกิดเสียงรบกวนผู้อื่นด้วยครับ หรือแม้แต่ป๊อปคอร์นใช่ไหมครับหรือ
ใช่ค่ะ
น้ำน้ำโค้กนะครับก็ยังเกิดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ
อืมค่ะดังนั้นนะคะเราไม่ควรนำอาหารทุกชนิดนะคะเข้ามารับประทานในขณะชมภาพยนตร์ค่ะควรจะรับประทานให้อิ่มเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเข้ามาชมภาพยนตร์ต่อนะคะ แล้วเราก็คือพึงหลีกเลี่ยงการนำเด็กเล็กเข้าไปชมภาพยนตร์นะคะในบางครั้งผู้ปกครองหรือครอบครัวเนี่ยก็จะพาลูกพาหลานเข้าไปชมภาพยนตร์ด้วย
ครับ
ซึ่งการพาเด็กเล็กเข้าไปเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเขายังมีวุฒิภาวะไม่มากพอในบางครั้งเขาอาจจะส่งเสียงโหวกเหวกโวยวายหรือทำให้คนอื่นน่ารำคาญได้นะคะ
ราชันทักษิณต้องไม่ใช่คนแบบนั้นแน่
เกรงแต่เจ้ายังไม่ทันได้พบต้วนอ๋อง ก็ต้องตายเพราะประมงชาวสวนชาวนาบัณฑิตก่อน
สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันขอเรียนชี้แจง ได้มีการยกระดับการชุมนุม การชุมนุมโดยสงบและรัฐบาลก็เคารพต่อเสรีภาพและการแสดงออกในการชุมนุมของทุกกลุ่ม ที่มีความ
ไม่ควรทำอนาจารในโรงภาพยนตร์ครับ การทำอนาจารในที่สาธารณะนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งโรงภาพยนตร์นั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่สาธารณะด้วยนะครับ
อืม
ใช่เลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีไฟที่มืดนะครับแต่ก็ไม่ควรทำอย่างเด็ดขาดนะครับยิ่งถ้าเยาวชนมาพบเห็นก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในอนาคตด้วยนะครับ
ค่ะโรงภาพยนตร์นะคะเป็นสถานที่ที่เป็นสถานที่สาธารณะเราไม่ควรที่จะนำขยะหรือว่าสิ่งของที่ใช้แล้วเนี่ยมาทิ้งอยู่ข้างในควรจะช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะคะเพราะว่าก็ต้องมีผู้อื่นเข้ามาใช้ด้วยค่ะ
ข้อสุดท้ายก็คือไม่ควรแสดงอารมณ์ร่วมกับภาพยนตร์มากจนเกินไปครับ
อืมค่ะ
ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ
ค่ะ
Con los terroristas.
Con los terroristas.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.